ฮ่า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 ท่านผู้ชม เราอยู่บนสะพานที่ไม่มีอะไรกั้นเลยครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห ผมอยากคุณผู้ชมอยากลงไปดูไหม โอ้มันโคตรลึกเลยอ่ะท่านผู้ชม โคตรลึกเลยครับผม โอ้โห ดูใต้สะพานดิ โอ้โล่งปึ๊ดเลยอ่ะทำไมมันถึงเป็นแบบนี้วะทำไมมันไม่เป็นแบบเป็นคานดีๆอ่ะ ก็เป็นเกมเนาะ แล้วใครมาชนตูดผมวะเนี่ย ไปครับทุกคนครับเดี๋ยวเอาหินไปส่งดีกว่าแม่มาตอนเต็มลำครับ ขากลับหรือครึ่งลำครับผมโอ้ต้องไปอ้อมนู่นเลยอ้อมบ้านเราเลยอ่ะ อ้อมไกลจัดเลยว่ะโอ้โห นี่มันบ้าชะมัดแล้วท่านผู้ชม ไปครับเราต้องไปอ้อมครับผม เดี๋ยววิดีโอนี้จะ วิ่งให้ดูสักนิดนึงนะครับแล้วก็ เราวิ่งวิดีโอที่แล้วไปแล้วอ่ะ เอาไงดีวะ เราต้องออกซ้ายออกขวา เดี๋ยววิ่งให้ดูรอบเดียวแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะวิดีโอนี้นะ แล้วก็ วิดีโอหน้าเดี๋ยวจะ เฮ้ยเดี๋ยววิดีโอนี้ผมจะเคลียร์หิน เพราะว่าเราวิ่งกันเยอะแล้วนะครับผม วิ่งไปรับหินนะครับ ไปไปไป มันต้องขับอย่างนี้ดิขับเร็วๆอย่างนี้ดิไม่ใช่ขับช้าๆ รถติดอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวขออนุญาตแซงเลยแล้วกันนะขออนุญาตนะ เราต้องเลี้ยวขวานะครับ โอ้รถติดจัดเอ้าหินผมจะหมดแล้วเนี่ยเอา โอ้โหแม่งหินผมจะหมดแล้วเนี่ยอะไรของมันวะเนี่ย โอ้โหอะไรวะเนี่ย หินผมจะหมดแหล่ไม่หมดแหล่อยู่เลยน่ะ ไอ้นี่กดตีนมา พอแหล่ไม่พอแหล่เนี่ย เป็นงานแรกเลยนะท่านผู้ชมที่เทหินเยอะขนาดนี้นะครับท่านผู้ชม เทหินแบบเยอะจัดๆเลยอ่ะ สงครามหินมาแล้วครับ โอ้ได้นิดเดียวเองอะไรวะเนี่ย โอ้อะไรวะได้นิดเดียวเองใจหนาเลยโอ้20,000ซื้อที่นี่20,000นะถ้าไปซื้อที่ เหมืองนะครับ 17,000นะครับ ท่านผู้ชม แต่เราก็เสียเวลาวิ่งไปอีกอ่ะ เนาะ เดี๋ยวผมพาวิ่งไปที่เหมืองอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะท่านผู้ชม รอบเดียวพอนะ ไม่ไหวครับท่านผู้ชมครับมันชนแล้วมันกระเด็นนะมันเสียเงินทิ้ง สู้ซื้อที่นี่ดีกว่า ครับผมไปเดี๋ยวพาไปดูอีกสักรอบหนึ่งนะ ดูทางเลยโอ้โหแม่งอ้อมโคตรไกลอ่ะ อ้อมไกลมากอ้อมไกลมาก เอาเว้ย อะไรของพี่วะเนี่ยเฮ้ย ไม่ผมจะหันหน้าไปฝั่งนู้นเอาอะไรครับเนี่ย เดี๋ยวกลับรถก่อนนะครับ โอเคไปครับมาวิ่งดินอีกแล้ววิ่งหินอีกแล้ว รถดำรัวๆเลยเว้ย ไข่แม่งมาจอดขวางทางนี่วะพี่หลบหน่อยดิพี่หลบหน่อยดิ เอาหนักกว่าเดิมอีกนะ เอา จักมันจะหมุนไปไหน โอ้โหตรงนี้มันริมหาดเลยนี่หว่าท่านผู้ชมเนี่ย ริมหาดเลยนี่หว่าเป็นหาด เล็กๆนะครับผม เอาไปโคมาหาปลาได้กว่ามั้งเนี่ย หาดเล็กๆนะครับนะ โอเคเดี๋ยวพาวิ่งดินสักเที่ยวหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะพาเขี่ยดินแล้วกันนะครับทุกคน เขี่ยหิน วิ่งหินสักเที่ยวหนึ่ง ไกลอยู่นะวิ่งไกลอยู่นะไม่ใช่ไม่ไกลนะ เอาเรื่องเลยนะ เราต้องไปวิ่งอ้อมไปขึ้นสะพานนะ หรือจะอ้อมนู่นก็ได้นะอ้อมประเทศนู่นก็ได้นะอ้อมไปข้างนอกนู่นอ่ะ เอาอันนี้มันไม่ใช่เลนสวนเหรอ ทำไมมันเขาวิ่งกันอย่างเงี้ย น่าจะเป็นเลนสวนแหละ โทษเบรกไม่ทัน โทษเด้อโทษหัวหน้าโทษ <laughs> เธอรักกัน <laughs> ไปแล้วผู้ชมโอ้โห8 โมงแล้วเว้ย อ๋อโอ้โห ไกลจัดไกลจัด ไกลจริงๆนะท่านผู้ชมมันไกลมากๆเลยนะ โอ้แล้วเวลาจะลงสะพานแม่งต้องอ้อมอ่ะ มันไม่มีทางเหินลงทางนี้เลยอ่ะไม่ได้เหินลงไม่ได้เลยอ่ะดูดิ อ๋อเราสามารถลงฝั่งนี้แล้วก็เลี้ยวมาฝั่งนี้ก็ได้นี่หว่าวะไม่ต้องอ้อมแล้ว เฮ้ยมันไม่ได้ดิมันไปไม่ได้ดิมันต้องลงอย่างนี้อย่างเดียว ลงทางนี้อย่างเดียว โอ้โหแม่งต้องอ้อมอย่างเดียวเลยอะบังคับอ้อมเลยอะ แม่งบังคับอ้อมอย่างเดียวเลยอะดูดิ ทางแบบ โอ้โหทางบ้าอะไรก็ไม่รู้นะเดี๋ยววิ่งให้ดูเที่ยวนึงนะครับสำหรับคลิปนี้นะวิดีโอนี้นะท่านผู้ชม เอาชนกันอีกเอาชนกันละเนระนาดเอา อะไรก็ไม่รู้เนี่ยโอ้โห เนี่ยผมอยากมาทำงานแถวนี้มากเลย เดี๋ยวพามาทำครับเดี๋ยวพามาทำ ซื้อหักออกหักเข้าโอเค โอเคนะเอาให้ดูเที่ยวหนึ่งนะเที่ยวเดียวพอนะ ไม่งั้นนี่ยาวครับ ไม่เสร็จเป็นหรอก ไม่งั้นยาวแน่นอนนะครับผม เพราะว่ามันเยอะจริงๆครับทุกคน เยอะจริงๆครับ อันนี้มาเรามาซื้อตรงนี้ 17,000 ครับ แต่ว่าเราซื้อตรงนั้นอ่ะ 22,000 ใช่ไหม ต่างกัน 4-5 พันครับไม่เป็นไร 7 8 9 10 11 12อ่ะ 5,000 ต่างกัน 5,000 นะครับผม แต่ว่าถ้าเราซื้อตรงนั้นอ่ะดินไม่หก หินไม่หก แต่ถ้าเราซื้อตรงนี้เราแม่งหกตลอดทางคนดูคอยดู ตอนนี้เต็มหลอดครับเต็มกระบะเปี้ยเดี๋ยวคอยดูขากลับนะเดี๋ยวคอยดูนะผมมาแล้วดูมันให้วิ่งแล้วมันให้เราอ้อมไปนู่นอ่ะ อนุสาวรีย์นู่นอ่ะมึงอ้อมไปไหนของมันนั่นน่ะ เดี๋ยวไปตามทางเขา ขากลับไม่ต้องขึ้นสะพานครับวิ่งอ้อมมันให้มันพาอ้อมมันก็ให้มันอ้อมพาอ้อมไป นะครับผม เห็นไหมเริ่มลดแล้วเห็นไหม เริ่มลดแล้วเริ่มลดแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วรถเยอะแล้วรถเยอะแล้ว ตอนนี้ราคาโคตรถูกเลยครับผมรถเยอะ นี่มันเอาดีหรือเปล่าครับเนี่ยโอ้โห มีเรือสปีดโบ๊ทด้วยเว้ย มันมีงานซ่อมเรือที่ท่าเรือด้วยนะท่านผู้ชม แม่งวิวตรงนี้สวยโคตรสวยเลยว่ะ ไอ้เป็นหมู่บ้านใช่ปะเนี่ย โอ้หมู่บ้านตรงนี้แม่งวิวโคตรดีเลยว่ะโอ้โหดูบ้านโมเดิร์นตรงนี้นี่ สวยจัดเลยมีสระว่ายน้ำด้วย โคตรสวยอ่ะ เดี๋ยวเข้าซอยนี้นะครับ มึงจะเลี้ยวเข้าซอยแต่มันไม่ได้เมื่อตรงก็ได้โอ้โห GPS แม่งมึนอะไรของมันเนี่ยเฮ้ยบ้านมีแต่หลังสวยๆว่ะตรงนี้โอ้โห บ้านโมเดิร์นโคตรสวยเลยท่านผู้ชม ดูล่ะ โคตรสวยอ่ะมีแต่บ้านคนรวยนะเนี่ย ติดทะเลด้วยนะครับ อ๋อชนเขาอีกเห็นไหมเริ่มรถเยอะเลยเห็นไหม บ้านสวยจริงๆว่ะ สวยมากสวยมากสวยมาก เนี่ยครับผมอยากทำงานตรงนี้มากเลยผมอยากรู้ว่าคืออะไร ผมคิดว่าอนาคตเขาคงให้เราทำนะ เฮ้ยใช่แน่นอนเลยเนี่ยมีโอ้โห แต่ว่ามันกรอบเล็กๆดีกว่าเนี่ยมันมีล้อมรั้วไว้เนี่ย ใช่แน่นอนเลยใช่แน่นอนเลย เพิ่งเห็นว่ะเพิ่งสังเกต ล้อมรั้วอย่างนี้ใช่แน่นอนครับแต่ว่ามีเล็กๆก็ล้อมเล็กๆเองอ่ะ ไม่ล้อมใหญ่ๆอ่ะ นี่นะท่านผู้ชม เนี่ยเห็นไหมมันเสียเวลาเราสักแค่ไหนแล้วดูข้างหลังกระบะแม่งหล่นเต็มแล้วนะโอ้โหแม่งไม่ไหวว่ะ เอาเฮ้ยผิดทางผิดทางผิดทาง ต้องมาทางนี้แม่จะวนลูปเดิมซะแล้วจะขึ้นสะพานลูปเดิมซะแล้วอ่ะ เห็นไหมไกลมากๆเลยนะ วิ่งหินเป็นกิโลอ่ะท่านผู้ชมเอ้ย วิ่งเป็นกิโลอ่ะ กี่กิโลวะมันวิ่งอ้อมอ่ะ ไกลจัดๆเลยว่ะ เนาะ ถึงแล้วเนี่ยเห็นไหม ถึงแล้วโอ้โห ไกลชิบหายเลย โอ้โหแม่งกว่าจะ มาได้ ต้องหันหน้าไปทางไหนวะทางนี้ โอ้โหแม่งไกลชิบหายเลยอ่ะทีนี้ผมจะซื้อรัวๆแล้วนะ ผมจะซื้อขายรัวๆแล้ว ไม่ไหวไม่ไหวไกลเกิน ปึ๊บโอเคดาม ไปครับไปโอเคท่านผู้ชม รัวเลยทีนี้รัวเลยรัวๆเลยนะมา ซื้อหินครับ 21,000 21,100นะครับไม่ถึง 22,000แต่ทีนี้ผมก็เอาแมคโครมาเขี่ยอีก ซื้อเลย ลงทุนเยอะมากครับ55มาลงทุนเยอะมากนะท่านผู้ชม งานเนี้ย มันต้องมีงานที่ลงทุนครับผมไม่ลงทุนไม่ได้ครับ อ้าวทำไมเหลือ 19,000เฮ้ย ทำไมเหลือ 19,000อ่ะ อ๋อถ้าเราเทสูงมันก็จะ ถ้าเราเทสูงมันก็จะลงเยอะนะครับถ้าเรา ยกต่ำมันก็จะลงน้อยนะครับ ถ้าไปเหลือ 19,000วะ น่าจะเหลือมั้ง เดี๋ยวเอารถขุดมาเขี่ยนะครับทุกคน เอาแคทนี่แหละ มา วิดีโอไหนวิดีโอนี้แหละไป รถขุดมาเขี่ยหน่อยนะ ถ้าไม่ได้ยังไงก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเอาแคทเร็วแคทเลยแคทเลย จะได้เสร็จเร็วๆ <laughs> แคทไปเลยเฮ้ยแต่รู้สึกว่าแคทมันบั๊กป่ะท่านผู้ชมมันบั๊กว่ะเอา JCB แล้วกันเนาะ รู้สึกว่าแคทมันบั๊กว่ะ ผมยังไม่ได้ออกเกมเข้าใหม่นะครับโอ้ยหนอ ไป แคทบั๊กนะครับแคทบั๊กขออภัยด้วยนะครับ แคทบั๊กฮะแต่ว่างานนี้ก็เป็นงานของ JCB เลยแหละงานแบบเนี้ย เว้อ <laughs> จิ้มทำไมวะ งานนี้เป็นงานของ JCB เลยท่านผู้ชม งานเคลียร์ ขุดๆอย่างเงี้ย 78% นะครับผม ซึ่งข้อดีคือมันจะไม่มีดินมาผสมครับ78 79แล้วเห็นไหมโอ้โหแป๊บเดียว80แล้วเนี่ยเห็นไหม โอ้โหเราโยนช่วยๆไปนะครับ เราเสียเงินเป็นแสนเลยนะครับท่านผู้ชม ซื้อหินเนี่ย กูขุดไปนี่มันแดงหรือเปล่าวะกูแดงดิ แต่ว่าอย่าขุด อย่าขุดลงเยอะครับผมอย่าขุดลงเยอะ เดี๋ยวมันจะเสียเปอร์เซ็นต์เยอะ เนี่ยไอ้ขุดไอ้พวกเป็นกองเนี่ย ขุดไอ้พวกเป็นกองนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าวิดีโอหน้าเดี๋ยวพามาเคลียร์นะครับท่านผู้ชม นี่เป็นงานแรกเลยนี่หว่าที่ JCB กับแคทร่วมงานกันนะ สลับกันขับนะครับ สลับกันไปสลับกันมาอย่างเงี้ยทำงานอ่ะ โอ้โหโรยหินแบบหินล้วนๆเลยอ่ะ ไหนมันเขียววะ เฮ้ยยังเขียวอยู่นี่หว่า ถือว่าเทเขาให้เทหนาอยู่นะเนี่ย เขาให้เทหนาอยู่นะท่านผู้ชม แต่ก็แบ่งไปที่อื่นบ้าง ไม่ใช่ว่าเอาแต่ที่เดียว โอเคเดี๋ยวคลิปนี้วิดีโอนี้ปิดไว้เพียงเท่านี้นะท่านผู้ชมเดี๋ยววิดีโอหน้ามาพามาทำต่อแล้วอีกนิดเดียวก็จะเสร็จแล้วนะครับผม แบ่งๆหินไปทางอื่นกันบ้างนะครับนะไม่ใช่กองอยู่แต่ที่เดียวนะครับเดี๋ยวงานจะไม่เดินนะครับผม ไปครับเหนื่อยมากสวัสดีครับ